นะ ให้เป็นตัวของตัวเองที่สุดเลยอะ ความจริงใจนี่ที่ส่งไปให้นี่ออกมาจากหัวใจเลยนะ บ่ต้องเตรียมบ่ต้องคิดอีหยังหลายนะ เว้าอีหยังในสิ่งที่กำลังคิดนะคะ ฮักก็ว่าฮัก คิดฮอดก็ว่าคิดฮอดนั่นตั่ว สิเตรียมอีหยังหลาย จัดรายการซื่อๆนะ ฮิว <laughs> แม่เอาเขียดตบจากปาก บ่ได้เอาเขียดเด้อตบเด้อ แม่ก็ยังเสียใจอยู่ทุกวันนี้นะ <laughs> ว่าแม่ยังมีความสุขอยู่ทุกวันนี้นะที่มีลูกเป็นเก๋ไอลดานะ เพราะว่าตั้งแต่ออกมาก็พูดไม่หยุดเลยนะ สิเว้าประวัติให้ฟัง เป็นหยังเว้าเก่ง ตอนน้อยๆพ่อเป็นครู นอกจากเป็นครูแล้วเราก็รับงานอดิเรก เป็นโฆษก เป็นโฆษกหยังฮู้บ่ พากย์มวย <laughs> บ่แม่นพากย์มวยซื่อๆ งานแข่งเรือเราก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะ เราก็เอาไปนำนะคะ
จังแค่ไหน
เป็นเหตุผลนะคะที่เฮ็ดให้ดีเจเก๋ไอลดากลายเป็นแบบนี้ <laughs> มันจะเป็นผลเสียหรือผลดี ติดตามพ่อไปทำงานพิเศษนะ ผลลัพธ์ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะ การพากย์มวยกับการแข่งเรือร่วมกันพี่น้องคิดเบิ่งเอานะคะ ว่าพ่อลูกออกมาแล้วเป็นแนวใดนะ <laughs> ไม่นะ ปกติไม่ค่อยพูดเด้ ผู้ใดว่าเว้าเก่งนะ เขาไม่ค่อยพูด เขาก็จัดรายการเปิดเพลงเยอะ ไม่ค่อยพูดเลย แฟนรายการที่ฟังอยู่ซุมื้อสิฮู้ว่าเก๋ไอลดาบ่ค่อยเว้าเลยเนี่ย <laughs> พี่เก๋พากย์ให้เบิ่งนะคะ วันนี้เรามาเดียวแข่งเรือ พากย์มวยนะ ไฟแดง จากเราบอกอีหยังของเรานะ แต่สิ่งนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจในการผลักดันให้ดีเจเก๋นะ มีความใฝ่ฝันอยากเป็นโฆษกนะ ปกติเป็นคนขี้อายแห้งนะ เต้นก็บ่เต้นนะ เว้าก็บ่เว้า เป็นจั่งใดบูจั่งใดมาจัดรายการนะ ถ้าบอกเรื่องส่วนตัวนะคะ เรามาพูดเรื่องเพลงดีกว่าเนาะ รู้สึกว่าเพลงนี้เข้ากับชีวิตมากๆเลย หมอดูบอกว่าเก๋ไอลดาจะเจอเนื้อคู่เดือนเมษา เขาบอกนะคะ เขาบอกว่าเนื้อคู่จะเป็นผู้ชาย ตัวเล็กๆ ขาวๆ ทำงานเกี่ยวกับอะไรอ่ะ การเมือง ว่าซั่น หลักบอกให้ฟังเนี่ยหมอดูบอก เดือนเมษาว่าซั่น สิพ่อหรือบ่พ่อนะคะ ฟ้ามืดบ่ดนเดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะ <laughs> แม่นผมคักๆ หลอดแล้ว <laughs> รอดแล้วสันก็เป็นแต่มีความสุขแต่เนาะรอดตัว ดีใจนะบ่ได้เป็นเนื้อคู่ดีเจเก๋ไอลดาโอ้ยสิเสียตนเจ้าของดีวะเนาะ รอดแล้วผมมาสัน จริงๆเนื้อคู่ดีเจเก๋ไอลดาเป็นผู้ชายนะตัวขาวๆว่าซั่น ตั้งแต่ผ่านเข้ามาในชีวิตนี่บ่ทันได้มีผู้ชายตัวขาวๆเลยที่เห็นงานอยู่ซุมื้อนี่มีแต่ <laughs> ติดต่องานเนี่ย ว่าซั่นก็ว่าสิพ้อเนื้อคู่เพิ่นว่าจะสิเป็นแนวใดล่ะ ก็ว่ากันไปนะคะรับรองว่าเดี๋ยวถ้าพ้อแล้วเก๋ไอลดาสิพามาแนะนำให้แฟนรายการเห็นแน่นอนแล้วก็รู้จักแน่นอน เราจะไม่ปิดบังนะคะ ถึงเราจะเป็นซุปเปอร์สตาร์แต่เราก็จะไม่ปิดบังเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวท้ายชั่วโมงนะคะผู้ใดอยากโซเลกันกับดีเจเก๋ไอลดานะอยากเว่าอีหยังอยากถามอีหยังเด้ออนุญาตให้ถามและสิตอบทุกคำถามเลยนะจ๊ะเตรียมข้อความไว้ที่จะส่งมาถามนะจ๊ะ ทางด้านของแฟนเพจก็คือการอย่าลืมไปทักทายเป็นกำลังใจให้เก๋ไอลดาด้วยนะจ๊ะแล้วก็วันที่ยี่สิบหกนี่เวลาบ่ายสองวันที่ยี่สิบหกสิฮอดนี่ได้บ่แม่นปีหน้านะคะบ่ายสองเก๋สิพาไปพ้อกับไอ้เพชรสหรัฐนะคะสัมภาษณ์เองนะคะสำหรับเจ้าของผลงานเพลงที่กำลังมาแรงจากท็อปไลน์ไดมอนด์ในตอนนี้นะคะนั่นก็คือผลงานเพลง จำบ่ได้ ไอ้เพชรร้องเพลงยังฮะ <laughs> ไอ้เพชรสหรัฐร้องเพลงฆ่าให้ตายอายกะฮักแล้วก็ร้องเพลง อิหยังเกาะ คันอายตายสิหายน้ำบอ วันที่ยี่สิบหกนี่บ่ายสองนะคะมาที่สบายใจแน่นอนนะคะ <laughs> เวลาบ่ายสองเก๋ไอลดาพาไปคุยแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดนะคะยี่สิบแปดมีนา พี่ไผ่พงศธรมาตอนทุ่มหนึ่งนะคะไอ้ไผ่ร้องเพลงหยังไอ้ไผ่ร้องเพลงหยังนะคะ พูดนะขอบคุณแฟนรายการด้วยนะคะที่ช่วยบอกนะคะ นี่คือการไม่ทำการบ้านของดีเจนะคะ <laughs> เย้ วันที่วันที่ยี่สิบแปดสิพอไอไพ่วันที่ยี่สิบหกสิพอไอเพจผู้ใดเป็นแฟนคลับอย่าลืมมาพอและกะทีเหนือไปกว่านั้นนะคะจะมาเจอซูเปอร์สตาร์นะคะที่สวยที่สุดทำหน้าที่สัมภาษณ์ด้วยนะคะนั่นก็คือดีเจเก๋ไอลดาเอง นะคะตบมือให้ด้วยนะคะรับหน้าที่พาพี่น้องไปพูดคุย กับสองศิลปินสุดหล่อ ดีใจจุงเบย <laughs> เปิดเพลง